สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องข้าวปั้นแฮปปี้กับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้พี่จะพามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า สนามรบที่ดีที่สุด <laughs> สนามรบที่ดีที่สุดนะทุกคน เกมก็จะเป็นแบบนี้ และตรงนั้นก็จะเป็นที่อัปเดตมาใหม่นะทุกคนอย่างสวย แต่วิธีการเล่นเรามาบอกกันนี่นะ วิธีการเล่นก็ประมาณนี้ ให้เราไป ต่อยเขา เอื้อ เอื้อ อุ้ยไม่ต้องโยนมาก็ได้เฮ้ย อย่าต่อยกัน ไม่ อย่าต่อยกันโดนลุม โอ้โห อย่างอลังการ ทำอะไร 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 ทำอะไรอยู่ เออ มันต้องจัดการคนหนึ่งให้ได้ก่อน อือเกือบตาย อู้เอื้อตายแล้ว ตายแล้วทุกคนพี่ตายแล้ว การซ้ำรอย คนที่ใช้กระบองก็คือคนที่เก่งนะ อู้อู้เอาทุกคนมีบอสปูมาใหม่ คืออะไรอ่ะ บอสปู มีมาใหม่ด้วย อย่างนี้ต้องกดกระดิ่งเกมนี้ไว้เลย โอ้โห นั่นไง หุยบอสปู บอสปู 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 อุ้ย เอาได้ อะไรเนี่ย โอ้ดูดูเบคอนตัวนี้ เก็บตายนี่เก็บตายนี่เก็บตายอะไรใครใครมันมาใครมันมา ใครมันบังอาจมาที่เบคอนแกตายไปเลย ฉันไม่อยากพูดมากอะไรกับแกแล้ว เฮ้ยเช็คกันน่ะ เออ เอามาทำไมในตรงนี้ เออ ตาย ตายทุกคนตาย พี่เปลี่ยนตัวละครดีกว่า พี่เปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนเป็นอะไรดี กล้ามใหญ่ๆเลยดีกว่าทุกคนนี่กล้ามใหญ่ๆอย่างเท่อย่างเท่ พี่จะเป็นนักกล้ามใหญ่ อืมใหญ่จริงนะ จ้า อืม เออเออเออเจ็บเอ้ยอย่าตามมา อ้าว เอาโดนเข้าซะแล้วเรา เฮ้ยอัศวินนี่หว่า ลักติการ <laughs> เฮ้ยฉากเมื่อกี้อย่างเท่เลยอัศวินลักติกา กล้ามเรา กล้ามเราก็ใหญ่ทำไมมันสู้เขาไม่ได้ อืม ไปมาเดี๋ยวโยนถังขยะเลยให้เปื้อนเละเละขี้เฮ้ยเฮ้ยตามมาเฮ้ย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  ให้ทำอะไรเนี่ยทีนี้ ลุมลุมลุม เฮ้ย เออไม่เอาอย่ามายุ่งไอ้ไอ้ดูอย่ามายุ่ง รีเซ็ตไงอะ เดี๋ยวนะ โอ้ยมันทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยหยุดดิ โอ้โหดูอลังการเนิน ให้เขาสู้กันไป เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนใหม่เป็นอาจารย์นินจาเฮ้ย คนกำลังจะเปลี่ยน อันนี้มันคอมโบไม่ดีเลย โอเค อ่า มา ไม่เอา โอ้ยเขามีคนบอกว่า stop ด้วย stop stop ทำไมล่ะแกมาฆ่าฉันก่อนแกจะมาฆ่าฉันก่อนอืม อืม โอ้ยทีตัวเองบอก stop ทีเรายังไม่ได้บอก stop เลย เปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่าทุกคนกล้ามเล็กๆดีกว่า น่าจะแข็งแกร่งกว่ากล้ามใหญ่ อ้าตาย ตายกี่รอบเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ไม่ได้สู้เลยดูดิโอ้ ดูดิ มันไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะ พี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ย เอ้า เล่นอยู่ดีๆ อันนี้นะ โอ้ยอัศวินอีกแล้ว เอาหาย เอ้า ทำไมสู้ได้อะ ตอนนี้พี่กำลังเครียดเพราะว่า เฮ้ยอย่าตามมาสิ เออพี่ไม่ได้เล่นอยู่แล้วเนี่ย อันนี้มันต้องอะไรไม่รู้อ่ะอาจารย์มี่แล้วกัน โอเคแล้วทุกคน ไปเริ่มกันเลยดีกว่า อ้าวโอ้โหทุกคนคือคลิปนี้พี่ทำอะไรไม่ได้เลยสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะกดติดด้วยนะคะบ๊ายบาย